รถแทรกเตอร์ New Holland เก่านอกสภาพดี สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอังจะมาแนะนำรถแทรกเตอร์จัดจำหน่ายโดยบริษัทช้างแทรกเตอร์กันค่ะ คันที่ หนึ่ง ที เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า ระบบ หก สูบ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท คันที่ สอง ที เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า ระบบ หก สูบ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาท เดี๋ยวขับให้ดูค่ะ รถแทรกเตอร์คันละล้านกว่าๆ คันเล็กๆ สี่สูบก็เป็นล้านแล้วนะคะ ของหนู หก สูบนี่ล้านกลางๆ ใหญ่แรงบุกเบิกลากจูง ครบแข็งแรง ก็ต้องรถแทรกเตอร์ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์แล้วค่ะในชั่วโมงนี้ หากลูกค้าคนไหนสนใจสามารถมาชมสินค้าที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ได้เลยนะคะ เบอร์น้องอังค่ะ วันนี้น้องอังขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ